ถึงท่านผู้นำทั้งหลาย ตอนนี้บ้านเมืองเราเต็มไปด้วยพวกคอร์รัปชัน มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องล้างโลกนี้ให้สิ้น และหากคิดว่าคลิปนี้เป็นแค่พวกเกรียนกวนเมือง ขอให้ดูภาพนี้เป็นตัวอย่าง
นายดีใจจังเลย ได้ร่วมงานกับมือปราบเลือดเดือดในตำนาน เพื่อความร่วมสนุกขอเซลฟี่นิดหนึ่งนะ
ช่วยกูก่อนได้ไหม เฮ้ยระวังหน่อยสิวะเดี๋ยวก็บึ้มชิบหายกันหมดหรอกเฮ้ย
บึ้มชิบหายสมพรปากมึงแล้ว
เรามาช่วยกู้ระเบิดแล้ว เอาดิฝากไปทิ้งด้วย
เฮ้ยไม่ฝากป้ามึงทิ้งแล้ว